NBT 11 ทีวีอีสาน
การให้บริการฉีดวัคซีนค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ที่จุดให้บริการฉีดวัคซีนภายในบริเวณห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาบึงกาฬ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬยังคงให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชน ซึ่งจุดนี้นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เลยค่ะ สำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน สามารถเข้ารับได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ สามารถเลือกฉีดวัคซีนได้ตามต้องการเลยค่ะ ทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 บูสเตอร์โดส หรือว่าเข็ม 4 สำหรับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าค่ะ
ค่ะนายแพทย์ภมรดรุณนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬค่ะก็ได้บอกว่าสำหรับข้อมูลการฉีดวัคซีนจังหวัดบึงกาฬเข็มที่1เนี่ยฉีดไปแล้ว 233,836 โดสค่ะโดยคิดเป็นร้อยละ 55.41% ค่ะน้องเมย์
ค่ะ
เข็มที่2เนี่ยฉีดไปแล้ว 200,455 โดสคิดเป็น 47% ค่ะเข็มที่3ฉีดไปแล้ว 24,739 โดสคิดเป็น 5% ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมกันปฏิบัติ ตามปฏิบัติตนนะคะสำหรับ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่แออัดตลอดจนเฝ้าสังเกตอาการป่วยของตนเองด้วยแล้วก็บุคคลที่ใกล้ชิดด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้วเนี่ยหากมีอาการไข้ไอเจ็บคอหรือว่ามีอาการทางระบบทางเดินหายใจเนี่ย แล้วก็มีจมูกไม่ได้กินลิ้นไม่ได้รับรสเนี่ยน้องเมย์
ค่ะ
ให้รีบไปพบแพทย์เลยค่ะเพื่อที่จะรับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาได้ทันทีแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยจะได้ไม่ต้องกระจายไปยังผู้อื่นด้วยเนาะน้องเมย์เนาะ
อืม ค่ะ